นักแสดงสาวคนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นครั้งที่ 5 เปลี่ยนจากชื่อต่างๆของเขาล่าสุดเป็นนางสาวเฟี้ยวฟ้าวอแหวนกาลันตัว
ครั้งที่ห้า
อ๋อ
แรก
โอ้
นามสกุลก็ไม่ใช่สิ ชื่อเดิมคือหนูอิมอิมก้าวมหาศาจารย์แต่นี่คือเฟี้ยวฟ้าวนามสกุลสุดสวิงริงโก้
โอ้ยตายแล้วเละแล้ว
เนี่ยนักแสดงสาวคนนี้อยากจะเห็นหน้าบ่อยๆเหลือเกิน อยากจะรู้ว่าคิดได้ยังไง
ต้องคุยกับเขาแล้วแหละ ตอนนี้เนาะขอเสียงปรบ
เออนะ
อ่ะ
มือให้กับคุณเฟี้ยวฟ้าวค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยว
นางดีใจเจอเพื่อนอะอะไร ทำไม
ชื่ออะไม่เท่าไหร่ แต่ก่อนแบบโน้ตหนึ่งสองสาม
ดีใจดีใจ
อันเนี้ย
ดีใจเนอะดีใจเนอะ
เอาสู้ๆคุณผู้ชม
ดีใจนะ
น้องเฟี้ยวฟ้าว
นี่
ต้องเรียกน้องเฟี้ยวฟ้าว
จ๋าจ้า
เดี๋ยวต้องขออนุญาตก่อนเพราะเดี๋ยวกลัวจะเสียมารยาท
ใช่ไหม
เออ
ทุกวันนี้ยังเรียกน้องอิมได้หรือเปล่า
ชื่อเล่นชื่อน้องอิมแต่ว่าชื่อจริงชื่อเฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยวฟ้า
เฟี้ยวฟ้าว
นามสกุลสุดสวิงริงโก้และเรียกธรรมดาไม่ได้นะ
ไม่ ต้องมีท่าสิต้องมีท่า
ท่าเต้นต้องมีท่า
ต้องนั่งลุก
มา
ยังไง
ขึ้นเลย
มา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 
ยังไง
ลุกขึ้นลุก
มา
หนักมาก
ขึ้นพี่
มีท่าด้วย
หนักมากแล้ว
มาแล้วชื่อเฟี้ยวฟ้าวนามสกุลสุดสวิงริงโก้ เอาหน่อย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 พี่
เดี๋ยวนะ ไม่เดี๋ยว
อ่ะ
วันหนึ่งเนี่ยถ้าแกมีลูกแล้วจะต้องไปพบคุณครูฝ่ายปกครองแกต้องทำยังไงสวัสดีค่ะคุณครูไหนทำสิ
รับยาช่องสอง สวัสดีค่ะคุณครูแม่เฟี้ยวฟ้าวนะคะสุดสวิงริงโก้
เอา
เอาต้อง
ตาย
ต้องอย่างนี้เหรอ
เอา
ตายตาย
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยแล้วตอนเฟี้ยวฟ้าวทำอะไรตอนเฟี้ยวฟ้าวทำ
โอ้โห
เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว
เฟียวฟ้าวเฉยๆ
เฟี้ยวฟ้าว
ตั้งหลักเฟี้ยวฟ้าวตั้งหลักก่อน
เอาเฟี้ยวฟ้าวตั้งหลัก
เฟียวฟ้าวตั้งหลัก
เฟี้ยวฟ้าวสุด
เฟี้ยวฟ้าวสวิง
เดี๋ยวฟัง
สวิงริงโก้
ริง
ตรงนี้
โอเค
เอามีแรง
โอเคอย่างนี้เลย
ริง เห็นปะมีคนหนักกว่ากิฟตั้งเยอะ
โอ๊ยตายละ
โอ้
โอ้
โอ๊ยเดี๋ยว
หนู
เขา
ฮะ
ก่อน
ต้องทานยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ
ใคร บ้างใช่ไหม
คุณต้องนั่งนะคะคุณ
นี่ตอน
หนูค่ะ
นี่
แรกหนูเปลี่ยนชื่อแล้วหนูไม่รู้
แล้ว
ว่าโลกในโซเชียลเขาพูดถึงเยอะหนูเปลี่ยนชื่อเสร็จไปใช่ไหมหนูก็
จ้ะ
ครับ
ถ่ายรายการของคุณปัญญาเสร็จปุ๊บ
คุณนั่งได้คุณนั่งได้คุณอิมคุณนั่งได้คุณเล่าต่อ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ใช่ไหมแล้วหนูก็ไปพัทยา
ครับ
แล้วชาวบ้านก็เรียกเฟี้ยวฟ้าวเฮ้ยรู้ได้ไงวะเพราะอินสตาแกรมหนูคนตามนิดเดียวไงเฮ้ยอะไรวะ
ไม่นิดคนตามเยอะ
ก็พอดีพอดีอะไรกันแล้วก็ไปที่นู่นที่เฟี้ยวฟ้าวเฮ้ยเพิ่งเปลี่ยนที่3วันรู้ได้ยังไงไงจนกระทั่งมีนักข่าวโทรมาว่าเฮ้ยเปลี่ยนชื่อเฟี้ยวฟ้าวเพราะอะไรยังไงอย่างงี้
คุณคะไม่ต้องตะโกนค่ะเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วย
ตอนลืมขอโทษ
น้องอิม
กันตรงนี้
มันมีเครื่องขยายเสียง
เรื่องอารมณ์มา
อิมขอโทษอ่ะเป็นคนคุยเสียงเบาไม่เป็น
นี่ เดี๋ยวนะขอให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยส่ง SMS มาหน่อยดีกว่านะคะ
แต่
จ้ะ
ใครคิดว่าชื่อเฟี้ยวฟ้าวนี่เป็นชื่อแปลก แหวกแนวนะให้ส่ง SMS นะคะมาที่4ตอง1997 อยากรู้ความคิดเห็นหน่อย
หมายถึงว่าใครที่มีชื่อแปลกใครที่มีชื่อ
ใช่
อ๋อใครที่คิด
แปลกกว่าเฟี้ยวฟ้าว
ใช่ให้ส่งมา
เออ
ค่ะ
เลยนะชื่อของตัวเองอะ
เช่น นางสาวไส้แก้ว
เออ
นางสาวเลือดเป็ด
อะไรกัน
เช่นนาง
อะไรว่าปะเลือดเป็ด
เลือดเป็ด
มังคุดไม่มีเม็ดอะไรเงี้ย
สาว นี่แมงกะพรุนกล่อง
อะไรอย่างงี้ชื่อแปลกส่งมานะ
นะ เดี๋ยวขอถามหน่อยแล้วเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
ริงโก้ มีเรื่องริงโก้ด้วย
ชื่อ นามสกุลต้องริงโก้
ริงโก้
จริงๆแล้วเนี่ย
มีความหมายว่าไง
ปล่อยสองคนนี้ก็คุยกันก็ดีเหมือนกันนะเราก็นั่งฟังมันยังไงน้องอิม
ความหมาย
มันมีความหมายนี่ไม่ได้เชื่อว่าจะกระตั้งกระตั้งนะ
ครับ
หนูหาเวลาคิดทบทวน2 เดือนเลยนะ
ในการจะเปลี่ยนครั้งนี้
โอ้ย
ใช่แล้วทีนี้พี่ชายหนูเขาไม่เป็นเซียนพวกศาสตร์เปลี่ยนชื่อมากเลยเขาถามหนู
โอ้โหพี่ชายก็ไม่เบาเลย
ทีนี้หนูได้เฟี้ยวฟ้าวอย่างเดียวนามสกุลหาไม่ได้นามสกุลแบบหาไม่ได้พี่เลยบอกว่าอยากได้เรื่องอะไร
เออ
หนูว่าอยากได้เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องมีความสุขในชีวิตอะไรเงี้ย
มั่งคั่งมั่งคั่ง
อะไรอย่างงี้แล้วพี่ชายก็เลยบอกว่าสุดสวิงริงโก้หนูว่า เฮ้ยคือแบบเป็นภาพซีเปียเลยนะแบบฟึดโหยเบลเจ๋งมากเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ฟังก็สนุกมากเลย
น้องอิมแล้วทำไมมันต้องมีกระลันตรงเฟี้ยวด้วย
มันต้องบวกศาสตร์
อ๋อต้องบวก
ศาสตร์
ไม่แล้วที่เปลี่ยนมาเนี่ยเพราะเรื่องความรักปะ
เฮ้ย
เกี่ยวไหม
เรื่องความรักนี้เอาทีหลังเลย เพราะว่าสะบัดบ๊อบไปแล้วอย่างงี้
จบแล้วไม่มีแถลงข่าวแน่นอน
ไม่เอาแล้วไม่อยากได้ใบฟ้องแล้ว
อ๋อหนูก็เลยเน้น
อิ่มตัวอย่างงี้
หนูก็เลยเน้นเรื่องงาน
เรื่องงานเรื่องความแบบความสุขทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บใช่ไหมหนูก็เลยไปเขตรู้เลยว่าไปเขตเนี่ยจะต้องหาความหมายหนูก็เลยหาความหมายเลย
เขาบอกคุณนี่เตรียมเอกสารไปหมดเลย
โอ้โหแน่นอนเลย
ตอนไปทางเขตเขาว่าไงบ้างครับ
เชิญกลับได้เลยครับ
ไม่ให้เปลี่ยนไม่ให้เปลี่ยน
จริงๆมันมีความหมายแล้วตอนแรกหนูเอาอันนี้เฟี้ยวฟ้าวซุปเปอร์ฮีโร่ก่อน
เพราะมันไม่มีความหมายไง นามสกุลซุปเปอร์ฮีโร่
เพราะหนูเป็นยอดมนุษย์อย่างเงี้ย
เธอต้องหยุดดูการ์ตูนนะ
เดี๋ยวนะอิมเฟี้ยวฟ้าวเคยไปหาหมอไหมเคยไปหาหมอ
เฮ้ยก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขตก็เชิญกลับได้เลย
แล้วเขตหัวเราะมะเขตเมาส์เรามะเขตดูทีท่าเมาส์เรามะ
เขตว่าน้องอีมกลับเลยยังไงก็ไม่ได้หนูเลยแต่หนูมีอีกชื่อหนึ่งเดี๋ยวก่อนใจเย็นนะคะนี่
คือ
เอาขึ้นมา
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ค่ะน้องอิมกลับเดี๋ยวนี้เลย แล้วหนูบอกว่าพี่มันมีความหมายมีความหมายหนูก็เลยอธิบายความหมายให้เขาฟังเขาเลยอนุมัตินี้
อิมหันไปดูหน้าน้องดิ
เอาไหมลูกนามสกุลนี้ไหมลูกคะ
เฟี้ยว
เฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยวอ่ะคือแบบว่า รวดเร็วอ่ะ
รวดเร็ว
โอ้มีความหมาย
หรูหรามันมีความหมาย
จริง
เร็วหรูหรา
ใช่
แล้วใครเป็นคนคิดคำนวณให้หนูว่าอันเนี้ย
เบล
เบลคือพี่ชาย
พี่ชายแล้วพี่ชายก็เลยเปลี่ยนด้วย
พี่ชายเปลี่ยนด้วย
พี่ชายเปลี่ยนเป็นอะไรนะจากพี่ชายตอนแรกชื่อดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์
ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
ฟ้าวเฟี้ยว
สวิงริง
โก้
คุณสลับกันนะคะ
อ๋อคือพี่ชายกับน้องสาวนามสกุลเดียวกันละ
ได้แล้ว
มาอยู่ในตระกูลสุดสวิงลิงโก้
โอ้ยชอบมากเลยตระกูลสุดสวิงลิงโก้
แล้วคุณแม่
คุณแม่แล้วทีนี้ใช่ไหมหนู
มีเรื่องอีก ไม่น่าตาม
แล้วทีนี้หนูไปรับคุณแม่ที่สนามบินไงเพิ่งกลับมาจากที่ไปดูดวงเมืองนอกใช่ไหมปั๊บมามิลองอ่านบัตรประชาชนอิมดู แล้วแม่หนูอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเป็น
แม่อ่านว่า
แฟลเฝ้า
เฝ้าเฝ้า
เฟี้ยวฟ้าวมีโอเคซอสซอสสวิงริงโก้สุดสวิงริงโก้อ๋อเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้เฮ้ยลูกเอ๋มทำไมลูกอิมเปลี่ยนอย่างเงี้ย
เอาเปลี่ยนไม่ปรึกษาแม่เหรอยู
ไม่ได้ปรึกษา แล้วเสร็จแล้วแม่ก็ขำมาแม่ก็หัวเราะกิ๊กกักอ่ะแล้วอีก็เลยบอกว่ามามิมันมีท่าด้วยนะมามิลองทำซิมามิเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
มันมีทำไหม
น้องอิมแล้วหนูอ่ะเปลี่ยนมาชื่อเนี้ยชื่อที่ 5 แล้วนะเปลี่ยน5ครั้งแล้วไหนหนูไล่เรียงตั้งแต่ชื่อแรกจนถึงชื่อนี้สิหรือชื่อแรก
วุฒินันท์สุรสิทธิ์
นี่คือชื่อที่
ชื่อที่หนึ่ง
แม่ตั้งให้
ชื่อที่หนึ่งอะไรเอาใหม่
อาชิตะวุฒินันท์สุรสิทธิ์
ต่อไปอาชิตะดูบนจอคุณดูบนจอชื่อคุณมีอยู่บนจอ
อาชิตะสิกขามานาอาชิตะวุฒินันท์สุรสิทธิ์อาชิตะธนาสัตนันท์หนูอิมก้าวมหัศจรรย์และสุดท้ายตุ่มตุ่มตุ่ม
ชื่อว่า
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริง โก้ค่ะ
ไม่มีอิมทพิมพ์อะไรก่อนหน้านี้ไม่ใช่หรอ
มีใช่
6ชื่อแล้ว
เยอะเลยอ่ะ
โอ้โห
หนูแล้วหนูเปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ยแล้วเวลาหนูจะไปเปลี่ยนพาสปอร์ตเปลี่ยนบัตรเครดิตแล้วมันไม่
สนุกมากมายเลยค่ะหนูกองแบบเป็นปึ๊กเลยอ่ะถือเอกสารนี่ค่ะแจงนะคะแจงอย่างนี้
แล้วเฟี้ยวฟ้าวภาษาอังกฤษสะกดไง
เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
ไม่รู้แล้ว
ตายแล้ว
สะกดยังไงภาษาอังกฤษอะ
FEAW FOAW
เดี๋ยว
อ๋อเหมือนเหมียวเหมาอย่างนี้เฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยวฟ้าวค่ะคุณ
OW F
อิม
O A W นี่มันในอินสตาแกรมเลยอินสตาแกรม
แล้วคิดจะเปลี่ยนอีกไหมต่อจากนี้จะเปลี่ยนอีกไหมอ่ะ
จะรอแต่งงานอย่างเดียวแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นผู้
อิมเอางี้พี่ว่าถ้าแต่งงานน่ะต้องแต่งเข้าเพราะว่าตระกูลสุดสวิงริงโก้มีแค่2คนอิมให้เขาแต่งเข้ามา
เข้ามาใช่ไหมแล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกันอะไรอย่างนี้
นี่
ก็ด้วยกันเนาะ
เรื่องความรักอ่ะมีคนมาจีบไหมตอนเนี้ย
ชื่อนี้แล้วเข้ามามีคนเข้าไหมคะพี่อิม
มีจีบเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วแล้ว
รอจีบยังไงจีบยังไง
แบบรักจริงไหมหรือให้โอนซิให้โอนไหม
หนูก็ไม่รู้หนูว่ามาไม้หน่อยอีกว่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ได้จริงจัง
แล้วยังคุยกันต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ป่ะ
อิงบอกเขาก่อนเลยว่าไม่พร้อมมีแฟนเนอร์อย่างเงี้ย
แล้วเขาเนอะ
แล้วเขาว่ายังไง
เขาก็ไม่เป็นไรก็คุยกันไปเรื่อยๆก่อนก็ได้
แล้วเขารู้ไหมว่าเราเปลี่ยนชื่อเป็นเฟี้ยวฟ้าวแล้ว
รู้เขาก็
เขาว่าไงบ้าง
เขาก็ลบเบอร์เลยไหมตอนนั้น
บ้าบอแจ๊ค
เขาเรียกน้องอิมว่าอะไร
เฟี้ยวฟ้าว
ผู้ชายชอบเนาะชื่อแบบเนี้ยชื่อแบบนี้ผู้ชายชอบนะ
เฟี้ยวฟ้าวสวิงริงโก้
ชวนมาสุดสวิงริงโก้กันเถอะ
และทีนี้ใช่ไหมย้อนไป
พอแล้วหมดเวลาไม่ต้องย้อนแล้ว
จริงๆเหรอ
โอเคอีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ฝากด้วยนะคะเฟี้ยวฟ้าวสวิงริงโก้จะ
ฝากอะไรจะฝากอะไร
ก็ไม่รู้ก็บอกว่าหมดเวลาหมดก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เอาอย่างนี้ฝากสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเปลี่ยนชื่อแปลกๆเขาต้องทำอะไรบ้างคุณ
เข้ามาหาอิมเลยอิมช่วย
ช่วยทำอะไร
ช่วยเปลี่ยนให้
คิดตังค์ไหมคิดตังค์ไหม
ไม่เข้ามาในอินสตาแกรมไม่คิดตังค์เดี๋ยวอิมช่วยให้
แต่คุณต้องมีความหมายถูกไหม
ถูกต้อง
แล้วก็คำนวณให้เสร็จสรรพคำนวณให้ด้วยใช่ไหม
แน่นอนที่สุดเลยเดี๋ยวช่วย
คุณทำมาหากินเนาะคุณนั่งก่อน
โอเคแล้วขอบคุณแขกรับเชิญของเราดีกว่านะขอบคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
กดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าวไม่กด
ไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไม
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
กดอ่ะกด